โทรศัพท์มือถือรุ่นเดียวกัน แต่ดันสามารถดู Netflix ความละเอียดไม่เท่ากัน เอ้างงไหม สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่องของ SquidMan.ExE นะครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กับโทรศัพท์ครับ ทั้งสองเครื่องซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ นั่นก็คือ Xiaomi Redmi Note เก้า S ครับ ซึ่งทั้งสองเครื่องเนี่ยครับก็คือเครื่องของพ่อกับแม่ผมนั่นเองนะครับ สาเหตุที่หยิบมาคุยวันนี้ ก็เพราะว่าเครื่องทั้งสองเครื่องเนี่ยครับซื้อคนละอาทิตย์กัน ซื้อเครื่องนี้ก่อน แล้วอาทิตย์ถัดมาก็ซื้อเครื่องนี้ครับ แล้วมันจะต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งโดยรวมเนี่ยทั้งสองเครื่องเนี่ยก็ใช้งานได้ไม่ต่างกันครับ แต่จะติดอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องต่อจากคลิปเมื่อวานครับที่ผมพูดเรื่อง Netflix ไปนะครับ บางคนบอกว่า Redmi Note เก้า S ดู Netflix ได้แบบ Full HD นะครับ ในขณะที่เครื่องผมเนี่ยดูแบบ HD ได้เท่านั้น ก็เลยสงสัยว่าทำไมนะครับบังเอิญสองเครื่องนี้มีแจ็คพอตพอดีนะครับผมก็เลยมาเป็นตัวอย่างให้ดูได้ ก่อนอื่นเรามาดูอันนี้เลยก็ได้ครับ พอผมเปิดเรื่องคุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นของทั้งสองเครื่องขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยครับ จะเห็นเลยว่าสองเครื่องนี้มีความต่างกันนั่นก็คือการจัดการสิทธิดิจิตอลเนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็น L สาม ส่วนตัวนี้จะเป็น L หนึ่ง ครับ แล้วก็รหัสระบบจะต่างกันนะครับผม รวมถึงจุดสำคัญเลยครับ ที่ทำให้การเล่น Netflix ชัดและไม่ชัดนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้จะสามารถเล่น Netflix ได้แบบเป็น SD ในขณะที่ตัวนี้ครับเป็น Full HD ครับผม บางคนถามว่าอ้าวแล้วมันจะต่างกันยังไงล่ะครับ SD กับ HD ก็ไม่ได้สำคัญอะไรนี่ ปัญหามันอยู่ที่ว่าการดูแบบ HD เนี่ยครับ การจ่ายค่าสมาชิกเนี่ยครับ ตั้งแต่แบบมาตรฐานขึ้นไปที่ดูได้ สอง จอพร้อมกันเนี่ย อ่า มันจะเป็นการดูแบบ Full HD นะครับ แบบ HD ซึ่งจะได้ความละเอียดที่ชัดกว่านะครับ ในขณะที่ความละเอียดแบบ SD เนี่ยก็จะอยู่ในระดับพื้นฐานนะครับ ที่จ่ายน้อยกว่าเพียงแค่ สองร้อย กว่าบาท ส่วนความละเอียดแบบ HD นะครับจะอยู่ สามร้อย กว่าบาท คราวนี้เนี่ยผมใช้แพ็กเกจแบบมาตรฐานนะครับ ก็คือสามารถดูแบบ HD ได้ทั้งคู่ แต่คราวนี้สองเครื่องนี้พอเอามาเล่นเนี่ยก็จะเห็นความต่างกันอย่างนี้ครับ สังเกตนะครับอาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่ ถ้าดูตรงจอสังเกตแบบเปรียบเทียบเนี่ยครับจะเห็นเลยว่าคิ้วของเด็กสองคนนี้ครับซึ่งเป็นคนเดียวกันเนี่ยครับฝั่งซ้ายก็จะดูเบลอๆหน่อยนะครับ ฝั่งขวาจะดูคมชัดมากๆเลย รายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ที่ถืออยู่นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะดูชัดน้อยกว่าฝั่งขวานั่นเองนะครับ ถ้ากรณีที่เราไม่ได้ซีเรียสกับความคมชัดของหนังนะครับ หรือความคมชัดของการดูซีรีส์เนี่ย อันนี้ผ่านไปเลยครับ ประเด็นนี้ก็คืออาจจะไม่จำเป็นสำหรับคุณเลย ถ้าคุณซีเรียสเรื่องความชัดของหนัง เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับบางคนเลยครับ ก่อนอื่นเพื่อเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า สอง เครื่องนี้นะครับมีความเหมือนกันตรงระบบ บางคนสังเกตว่าเรื่องของการอัปเดตนะครับฉันอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว แล้วมันจะต่างกันยังไงล่ะสองเครื่องนี้นะครับอัปเดต ระบบมาพร้อมกันทั้งคู่นะครับ อัปเดตใหม่ล่าสุด ทุกอย่างเท่ากันหมด เวอร์ชันของ เอ็ม ไอ ยู ไอ เดียวกันนะครับ เวอร์ชัน Android ตัวเดียวกัน ทุกอย่างนะครับ ระดับ patch ความปลอดภัยอัปเดตมาวันเดียวกัน ทั้งสองเครื่องก็จะเหมือนกันเลย แน่นอนว่ารวมถึงเวอร์ชันของ Netflix เอง ก็ยังเป็นเวอร์ชันเดียวกัน อัปเดตล่าสุดพร้อมกันทั้งคู่ คราวนี้มันจะมีแอปตัวหนึ่งนะครับ ที่ช่วยเราเช็คได้ว่าเครื่องเราสามารถเล่น Netflix ได้ชัดเป็น SD หรือ HD ได้นะครับ โดยที่ยังไม่ต้องสมัคร Netflix เลยก็ยังได้ โดยการใช้แอปนี้ครับ แอปนี้มีชื่อว่า drm info นะครับผมสำหรับคนที่ใช้ Redmi Note เก้า S เนี่ยครับ ลองเข้าไปเช็คดูนะครับว่า System ไอ ดี ของเราเนี่ยเป็นอะไรนะครับ ถ้าเป็น แปดห้าหนึ่งแปด แล้วตอนนี้ยังสามารถดูแบบ Full HD หรือ HD ได้เนี่ยครับ แล้วมีอัปเดตขึ้นมาก็ถ้าอยากจะดูแบบ HD ต่อนะครับ อย่าเพิ่งไปอัปเดตนะครับ อย่าไปกดอัปเดต เพราะถ้าอัปเดตปุ๊บเนี่ย ระดับเราจะถูกลดลงมาเป็น แอล สาม ทันทีครับ ทำให้จากที่เคยดูแบบ Full HD ได้เนี่ยครับ ก็จะลดลงมาเหลือแค่ SD เท่านั้น ในขณะที่อันนี้นะครับ อาจจะมาคนละล็อตกัน ก็เลยได้เป็น แอล หนึ่ง อยู่นั่นเองครับ ซึ่งบางคนที่ใช้ Redmi Note เก้า S ที่เป็น รอม EU อะครับ รอมทางยุโรป ก็ยังคงเป็น แอล หนึ่ง อยู่นะครับ ต่อให้อัปเดตเรียบร้อยแล้ว สองตัวนี้นะครับ อัปเดตล่าสุดเรียบร้อยแล้วเหมือนกันทั้งคู่ แต่เพียงแต่ตัวนี้เนี่ยครับ จะถูกลดลงมาจาก แอล หนึ่ง กลายเป็น แอล สาม ตัวนี้จะไม่ถูกลดครับ บางคนสงสัยว่า drm info คืออะไรนะครับ อธิบายง่ายๆ drm เนี่ยครับ มันก็ย่อมาจาก digital rights management ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็คือเทคโนโลยีในการป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับผม เผื่อเวลาการสตรีมมิ่งหนังเนี่ย ถ้าเครื่องเนี่ยไม่ได้มีระบบป้องกันที่ดีเนี่ยครับ มันก็จะสามารถสตรีมแบบ HD ไปนะครับ แล้วก็จะถูกเอาไปทำเป็นหนังก๊อปได้สบายๆใช่ไหม อันนี้ซึ่งทางค่ายหนังเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับ ในการดูดหนังเอาไปแล้วก็เอาไปทำเป็นหนังก๊อปหนังเถื่อนได้ ซึ่งเจ้าระดับของความปลอดภัยเนี่ยครับก็จะแบ่งมี สาม ระดับครับ ก็คือระดับ แอล หนึ่ง แอล สอง แล้วก็ แอล สาม นะครับ ส่วนในการของสตรีมมิ่งวิดีโอเนี่ยครับก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วนหลักๆ ก็คือ แอล หนึ่ง และ แอล สาม นะครับ ซึ่งเห็นในภาพนั่นเอง ซึ่งในตัวอย่างนี้มีให้ดูทั้งสองแบบเลยครับ คราวนี้เนี่ย แอล หนึ่ง กับ แอล สาม ต่างกันยังไงนะครับ แอล หนึ่ง ก็คือมีส่วนที่รองรับความปลอดภัยนะครับของระบบเนี่ยป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยอยู่ในข้อกำหนดนะครับ ส่วน แอล สาม เนี่ยก็อาจจะต่ำกว่าหน่อยหนึ่งนะครับผม ซึ่งนั่นก็ส่งผลนะครับให้เครื่องที่เป็น แอล หนึ่ง นะครับสามารถเล่นแบบ Full HD ได้ และเครื่องที่เป็น แอล สาม เนี่ยสามารถเล่นได้แบบเป็น SD เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเล่นแบบ HD ได้ คราวนี้เนี่ยครับระบบที่มันต่างกันเนี่ยครับมันต่างกันยังไงอ่าสังเกตนะครับ พอเราเปิดเข้าไปดูในหนังเนี่ยครับฝั่งนี้จะมีเขียนว่าเป็น HD ครับผม ฝั่งนี้จะไม่มีนะครับ จะไม่ถูกเขียนเอาไว้ ก็นั่นแสดงว่ามันเป็น SD นั่นเองครับ คราวนี้เนี่ยมันสามารถป้องกันได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันสามารถป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์ได้ยังไงบ้าง แบบนี้ครับ คราวนี้ผมจะเทียบให้ดูเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ในการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับของ สอง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น SD นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น HD ผมเคยเปรียบเทียบไปแล้วนะครับว่าในส่วนของเหยือกน้ำแบบ SD นะครับ เหยือกน้ำตรงนี้มันก็จะไม่ชัดเท่ากับแบบ HD อันนี้นะครับ ลองมาเทียบให้ดูอีกทีก็ได้ครับ แบบนี้เลยครับ จะเห็นเลยว่าฝั่ง SD นะครับ ก็จะละเอียดน้อยกว่าฝั่ง HD อย่างเห็นได้ชัดเลย ซึ่งถ้าเวลาเราดูไกลๆเนี่ยระดับ สอง ฟุตขึ้นไปเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ในแง่ของความปลอดภัยในการป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ผมจะลองแคปหน้าจอนะครับ ของอันบนก่อนที่เป็น SD นะครับ โดยการลาก สาม นิ้วแบบนี้ ส่วนอันนี้ครับแบบ HD ผมก็จะลาก สาม นิ้วเหมือนกันครับ นี่ครับ สังเกตไหมครับ สองอันนี้ต่างกันยังไง ลองดูอีกทีนะครับ เห็นไหมครับ สองอันนี้มีภาพกับไม่มีภาพ เกิดอะไรขึ้นครับ ภาพทั้งสองอันเนี่ยครับที่ถูกแคปในเวลาเดียวกันนะครับ ผ่านแอป Netflix ทั้งคู่ อันนี้ครับ ระบบการป้องกันเป็น แอล สาม นะครับ ส่วนอันนี้เป็น แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง เนี่ยครับ ก็จะเป็นจอสีดำเลยครับ เราจะไม่สามารถแคปภาพได้ ในขณะที่ แอล สาม เนี่ยครับ เราจะสามารถแคปภาพมาได้ด้วย ซึ่งถ้าใครเคยใช้ iPhone หรือ iPad นะครับ ในการแคปหน้าจอ Netflix เนี่ยครับ จะเกิดปัญหาว่ามันแคปหน้าจอไม่ได้ เราต้องใช้วิธีการเอากล้องถ่ายภาพหน้าจอเอานะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ระบบรักษาความปลอดภัย DRM เนี่ยครับ เข้ามามีผลทำให้การดู Netflix เนี่ยของแต่ละเครื่องเนี่ยชัดไม่เท่ากันนั่นเอง เครื่องที่ระบบป้องกันได้ต่ำกว่า สามารถแคปหน้าจอได้เนี่ยครับ ก็จะถูกส่งข้อมูลมาเป็นแบบ SD เท่านั้น ส่วนเครื่องที่ไม่สามารถแคปหน้าจอได้เนี่ยครับ ก็จะถูกส่งข้อมูลมาเป็นแบบ Full HD สามารถดูความละเอียดสูงได้เลยครับ ทีนี้ก็หายสงสัยแล้วนะครับว่าทำไมเครื่องเดียวกัน แต่สามารถเล่น Netflix ได้ความละเอียดไม่เท่ากัน รวมถึงเครื่องอื่นๆด้วยครับ ส่วนวิธีการดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี ไอ ดี Netflix เข้าไปเช็คในคุณสมบัติการเล่นนะครับ ก็สามารถโหลดแอปนะครับ drm info นะครับ เพื่อเข้าไปเช็คได้ด้วยตัวเองครับ ผมว่าเครื่องของเรานั้นเนี่ยมี security level นะครับอยู่ในระดับไหนนะครับผมตามนี้เลยครับ เป็น แอล หนึ่ง หรือ แอล สาม ก็จะมีผลต่างกันนั่นเอง ทีนี้ก็หายคาใจแล้วครับ ตัวผมเองก็เช่นกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมเครื่องถึงสามารถดูแบบ HD ได้ บางเครื่องดูแบบ HD ไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะ สอง เครื่องนี้ที่เป็นเครื่องรุ่นเดียวกัน ทุกอย่างสเปคเดียวกันเป๊ะเลย คราวนี้ก็หายคาใจแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ